ทีมงานเราก็ไปค้นมามันก็มีข่าวมาก่อนหน้านี้แหละว่า Lazada เนี่ยนะครับเขาก็มีไอ้ระบบโลจิสติกหรือระบบขนส่งของเขาเอง
ค่ะ
นะครับโดยเดิมเนี่ยเขาใช้ชื่อว่า Lazada e-Logistics หรือ แอล อี แอล แล้วก็อีกตัวหนึ่งเนี่ยใช้ว่า Lazada Express หรือว่าชื่อย่อว่า แอล อี เอ็กซ์
ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยเขาเปลี่ยนนะมีการปรับโฉมแบรนด์เปลี่ยนเป็น Lazada Logistics นะ
อืม
คือไอ้ข้อมูลพวกนี้คุณคิดว่าทหารเขาไม่รู้เรื่องหรอ
เขาก็คง เขาก็รู้แหละแล้วก็อย่างที่บอกว่า
อ๋อ
หน่วยปฏิบัติเนี่ย
ฮะ
ก็ต้องตรวจสอบ เพราะว่าในคำสั่งระบุชัดเจนแล้วนะคะ ว่าถ้าหากว่ามี
ฮะ
ตรวจพบการกระทำผิดต่อคำสั่งนี้
ฮะ
เขาก็ต้องดำเนินการตามขั้นตอนต่อไป เพราะฉะนั้นเนี่ยหน้าหน่วยตรงนี้ก็ต้องทำหน้าที่อย่างแข็งขันในการที่จะไม่ให้หลุดรอดเข้าไปผิดจากคำสั่ง
ฮะ คือสิ่งที่ผบ.ทบ.ออกคำสั่งมาเนี่ยนะคุณเพชรกรุณพลเนี่ยนะครับโปรดทราบไว้ด้วยว่านี่คือหน้าที่อันหนึ่ง
ค่ะ
และนี่คือสิ่งที่ทหารเนี่ยเขาได้ปฏิญาณตนว่า จะดำรงรักษาพระเกียรติยศ
ค่ะ
นะถ้าทหารไม่ทำอะไรเลยเนี่ยทหารจะถูกตั้งคำถามจากประชาชน
ใช่
ว่าสถาบันเนี่ยถูกหยามหมิ่นสักขนาดนี้เนี่ยนะครับ
ทำไมคุณถึงอยู่เฉย
เออทำไมถึงอยู่เฉยๆที่ประกาศปฏิญาณตนกันเปล่าๆเนี่ยนะครับ
อืม
คือเราก็รู้ว่าทหารเนี่ยเขาก็ทนไม่ได้หรอกนะด้วยความ สำนึกของการเป็นทหารแต่ว่ารูปแบบในการแสดงออกท่านก็ต้องคิดให้มันผบ.ทบ.หรือผู้บัญชาการเหล่าทัพต่างๆก็ต้องคิดให้มันเหมาะสมมีความพอดีกับสถานการณ์นั้นๆนะครับอันนี้นี่ก็ออกมา
อืม
ถ้าที่ผมสำรวจตรวจสอบดูนะได้รับเสียงชื่นชม
อ
จากพี่น้องประชาชนจากคนที่ในโลกโซเชียลนะยกเว้นคนที่ไม่
ืม
อะไรกับสถาบันอย่างนั้นนะอันนั้นก็ว่าไม่ได้นะฮะอันนี้ก็เป็นเป็นมาตรการที่
ค่ะ
แต่ละเหล่าทัพได้แสดงออกออกมานะครับ
ค่ะ